ตัวน้องสาวกินพัดเพชรแข่เนาะยั่วจ้าแก่อืม ตัวน้องสาวกินพัดเพชรแข่เนาะเพราะว่าเขาไปสร้างมาจากฟู้ดแพนด้านเองนะเดี๋ยวมาเมืองปฏิกิยาของน้องสาวเนาะเวลาทีเดีหวว่าตัวเองกินพัดเพชรแข่เข้าไปเนาะว่าสิเป็นไรนะเดี๋ยวเขาทาเอาอาหารแล้วสิกับเมื่อเหือนเนาะดังพัดเพชรไกบอกว่าสิหลังจากทำทรงนะโอเคนาะเดี๋ยวทาให้เขาจะมาส่งจักหน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับตำรวมทะเลแล้วก็ผัดเผ็ดแขกของเราเดี๋ยวสีเอาเมื่อให้น้องสาวซีจังหวัดศิลาหัวไปจังห <laughs> นยนี่อันนี้ก็สะเป็นตำรวมทะเลนะแต่สีนี่ผัดเผ็ดไก่นี่อู้ห่าจา,าสีจันทร์จะเดือดขนาดสั่งมาสองอย่างอันนี้ลำบกจองเห็ดเอง <laughs> มากินกันเ้าง อ้พัดเพ็ดไก่ไป็นจะแ่บแทนพัดเพ็ดแข่เนาะ năm tuần hết rồi. làm một tròn thịt em đưa vào đây xong mà Stay. Long, long. Ăn ừ, mất rồi. Ừ. Mà ít hơn cái sáo sầu <laughs> ừ. เะบน่น้อยกินกำสง่งกันต้องใช้แสแบแห้งมาเ็ตไก่พัดเพชรแข่เนาะพ่อนเราเอาอี้ทินึ่งตอนนี้จะได้อก็ไมีไง nya kan semua. Okey, aku pinggir dah siap. Asyuar dia. Ya, dah. Hmm. Okey. Hmm, boleh. โอเคหายแขมนี่กินแวางกินแขแชบอก็แช่ไมไดบบอคนเมืองนะไปแล้ะไปจ่ยไปเลยนะ ปินมาบอกว่ามันจะเกิดะไรร้นจ้ากำลัง okay, no ินเนื้อแกให้กูกินเพงตีใส่ตอนมื่อเนื้อเค้ตรงวนเตรียมแล้วกินก็กินไ้ตาแตกเลยกินเคกินนมแฉุยา บอกให้ดีรสสานเป็นยังไงแซบอยูคือไก่กินแช่เลยวันอันนี้ก็คือพัดเผ็ดแค่์โน้ตที่เขาสั่งมานะคะแซบปและแช่ลองซีมันเดือแซบอดอาหารมาเพื่อสิ่งนี้เพราะว่า,ากินแช่ theo bạn ừ. <laughs> <laughs> không hai nhà đi sao vợ không cứ ăn để tầm sống không phải ăn đi cái này cái gì không? đầu đấy ăn ừ. à toàn nữa không <laughs> จะที่ซิมพัดเพชรแคร์นะน้องสาวห้องกินเกือบเบิดเกือบบ่ทันนะแซ่บว่ามันหอมปัวกลางหอมเหลืองมันจะอกเหยิมหยาบจังเลยยังนะกระขายเหงื่อเหงื่อหัวไงแต่ว่ามันที่ใส่กึ่งม้วนเลย มันกินแคร์ิึงมาเลยทำมันได้ที่มาคิดแบบนี้กันอย่าลืมก,ก็ไลค์ก็แซ่ก็ซับสไคร์ให้ด้วย <laughs> บายบายไปแล้ว